3 รุ่นสี texture ยอดนิยม พร้อมข้อดีข้อเสียและวิธีใช้งานใน
ซื้อสีอะไรดี EP ที่ 109 ครับ สวัสดีครับ พบกับผมคุณหนุ่มคุณหมีตามเคยในซื้อสีอะไรดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ EP ที่ 109 แล้วครับ โอ้อะไรไม่รู้ texture นะครับคุณหมี
วันนี้เราจะพูดถึงสี texture กันนะครับ
สี texture คืออะไรครับคุณหมี
สี texture ก็คือสีที่มันจะขรุขระขรุขระหน่อย
อ่า
นะฮะ แล้วก็จะเป็นเหมือนกับคล้ายๆแบบ เป็นคล้ายๆเหมือนเม็ดทรายเม็ดหินนะ
อืม
ที่จะทำให้ผนังเราไม่เรียบ แต่ว่าจะทำให้ดูแล้วมีดีไซน์นะฮะซึ่งจะแตกต่างจากสีวอลเปเปอร์
อืม อืม
สีวอลเปเปอร์มันคือจะเรียบแล้วก็จะเป็นลายใช่ไหม
อ๋อเป็นเรียบไปเลยอันนี้จะแบบตึ๊ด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 
เรียบเป็นลาย สี texture นี่ถ้าจับนี่มันจะเหมือนแบบเป็นตะปุ่มตะป่ำเป็นขรุขระ
นูนๆขึ้นมา
มันจะเป็นนูนๆขึ้นมา คือบางยี่ห้ออย่างโจตันเขาก็เรียกว่าเป็นสีนูนนะครับ ถ้า TOA เขาเรียกว่าสี texture
อือหือ
นะครับสี ที่มันเป็น pattern
อืม
น่ะซึ่งในตลาดนะครับ ตอนนี้มันก็มีอยู่ 3 รุ่นที่ดังๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวครับอย่าเพิ่งไปถึงไหนเดี๋ยวคุณผู้ชมทางบ้านเขาจะลืมไปว่าต้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราก่อน
นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนนิดนึง
<laughs> ครับผม
ครับ ก็มาดู ว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดกันว่า 3 รุ่นที่ยอดนิยมเป็นยังไง และมันมีการใช้งานที่แตกต่างกันยังไง
อืม อืม
นะครับ
ครับ
มาดูตัวที่ 1 เลย
อืม
นะฮะรุ่นแรกเนี่ยเขาเรียกว่ารุ่นยอดนิยมสุดๆในยุคนี้ก็คือ
อืม
TOA walltex
โอ้โห
TOA walltex เนี่ยนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ของ TOA นะครับ
อืม
ซึ่งเป็นสี texture ในถังเนี่ยมันก็จะเป็นเหนียวๆเนาะ
อืม
แล้วก็ใช้ลูกกลิ้งแบบนี้ครับลูกกลิ้งมันจะเป็น
เนี่ยลูกกลิ้งรังผึ้ง
ลูกกลิ้งรังผึ้งนะฮะจุ่มเข้าไปแล้วก็ทามัน
อืมใช้ลูกกลิ้งธรรมดาได้ไหมฮะ
ขึ้นมา ใช้ลูกกลิ้งธรรมดาไม่ได้มันจะไม่ขึ้น texture
อ่ามันจะขนหลุดด้วยฮะ
นะครับ คือสี texture เนี่ย TOA walltex เนี่ยเขาเคลมว่ามันดียังไงก็คือ1เนี่ยมันเป็น texture แล้วเขาใช้ตรงไหน
อืม
เหมาะกับบ้านที่ข้อแรกคือมีดีไซเนอร์เขาอยากให้ใช้อย่างนี้เนาะต้องการเพิ่มมิติต้องการเพิ่มอะไรต่างๆนานานี่คือสิ่งที่
อืม อืม อืม
ดีไซเนอร์เขาอยากให้มีต้องการให้มันมีมิติมีความแปลกใหม่ไม่น่าเบื่อดูมีอะไรอ่ะ
อืม อืม ไม่เป็นเรียบๆธรรมดาอ่ะ
ข้อที่2ครับ มันมีการใช้งานอีกประเภทหนึ่งสำหรับผนังบ้านที่ช่างฉาบมาแย่มาก
อืมรอยตรงรอยต่อเยอะเหลือเกินเก่าใหม่เยอะเหลือเกิน
ไม่ไหวจะเคลียร์ไม่รู้จะแก้ยังไงเอาสี
อืม อืม
texture ไปลงจบ
จบฮะใส่อาร์ตเข้าไป
ใช่ครับ
สวยทันทีอืม
สวยทันที ก็คือเป็นเขาเรียกว่างานแก้ผนังที่ไม่เรียบ
อืม
ก็สามารถใช้สี texture ได้
อืม
ซึ่งสี texture อย่าง TOA walltex เนี่ย
อืม
มันจริงๆแล้วตัวเนื้อเขาว่าเป็นสีขาว
อืม
แล้วถามว่าถ้าอยากเป็นสีสีทำยังไงก็ต้องเอาสีครับมาทาทับมัน
อืม อืม หรือพ่น
เพราะฉะนั้นถามว่าวิธีการใช้งานของสี TOA walltex เนี่ยเป็นยังไงก็คือขั้นแรกเลยถ้าผนังบ้านของเรายังไม่เคยทาสีนะครับ
อืม อืม
เราก็เอาสีตัวนี้ทาได้เลยโดยที่ไม่ต้องรองพื้นแต่คุณต้องซื้อลูกกลิ้งพิเศษไปนะ
อืม อืม อืม
ลูกกลิ้งอย่างนี้ครับ สี Walltex เนี่ยทาได้เลยโดยไม่ต้องรองพื้น พอทาสี Walltex ขึ้นไปปุ๊บนะครับมันก็จะเป็นตะปุ่มตะป่ำ
อืม
สวยงามเป็น pattern
อืม
แล้วมันยังไม่จบเท่านั้น เพราะว่าเราอยากให้มันเป็นสีสีใช่ไหมครับ
อืม
แต่ก่อนที่เราจะทาสีเราต้องลงสิ่งที่เรียกว่า TOA Quick Primer เป็นสีชั้นกลางก่อน
อืม
เพื่อให้ประสานระหว่างสี Walltex ที่อยู่ชั้นเป็นชั้นแรกอะ
อืม
ผสานกับตัวสีทับหน้าที่เราจะเอามาทาทับ
อืม
สมมุติว่าตัวนี้เราจะเอาไปทาสีภายนอก เราก็เอาสี Super Shield ของ TOA ครับเป็นสีภายนอกมาทาทับ
อืม
ถ้าเราจะทาเป็นภายใน
อืม
เราอยากให้เช็ดล้างความสะอาดได้ เราก็เอาสีอย่างเช่น Super Shield Dura Clean มาทาทับ
อืม อืม
สี Walltex เนี่ยเน้นให้ใช้สีกึ่งเงามาทาทับนะครับ มันจะขับลาย
อืม
texture ของมันได้ดี
ครับ
เราจะไม่เอาสีแบบด้านมาทาทับเพราะมันจะไม่ขับ texture
อืม
เพราะฉะนั้นในการทำสี texture 1รุ่นเนี่ย เราก็จะต้องซื้อ 1 คือสี texture
อืม
นะครับ2คือลูกกลิ้งของมัน
กิ้งเฉพาะของมันครับ
ครับ 3นะครับเราก็จะต้องซื้อสี TOA Quick Primer นะครับเป็นตัวประกบระหว่างชั้น Walltex แล้วก็กับชั้นที่ 4 ก็คือเราจะต้องซื้อสีทับหน้าที่เป็นสีสีถามว่าถ้าเราเป็นสีขาวเพราะไอ้สี
ครับหน้า อืม อืม
Walltex เนี่ยมันเป็นสีขาว
อืม
เราไม่ทาสีทับหน้าได้ไหม ก็ตอบว่าก็ได้แต่มันจะกินฝุ่นนะ
อืม
มันจะได้แต่ว่าอยู่เป็นนานๆไม่ work
ครับ
มันจะกินฝุ่นอย่างพวกผมเคยเอาลองไปทาร้านแล้ว ถ้าเราไม่เอา สีทับหน้าที่เป็นกึ่งเงาไปทับมันอีกชั้นหนึ่งอ่ะ
อืม
มันจะไม่ work มันจะกินฝุ่นเข้าไปทำให้ไม่สวย เพราะฉะนั้นถามว่าข้อกังวลของสี
อืม
texture เนี่ยว่ามันจะกินฝุ่นไหมอมฝุ่นไหมก็ อยู่ที่สีทับหน้าถ้าเราใช้สีกึ่งเงาเช็ดล้างความสะอาดตัวเองได้เนี่ยมันก็จะลดความกังวลตรงนี้ลงไปได้เยอะมาก ฝุ่นก็จะไม่ค่อยกินแล้ว
อืม อืม
นะครับ
แต่ถ้าใช้สีที่ว่ากึ่งเงาเนี่ยมันจะแต่บุญบีนะครับก็คือว่าสี texture เนี่ยมันมีคลื่นของมัน
ครับ
ดังนั้นเนี่ยการเช็ดล้างก็ไม่ได้ง่าย แล้วยิ่งไปทาภายนอกถ้าใช้สีกึ่งเงาทับเนี่ยมันก็ฝนอาจจะช่วยชะได้ส่วนหนึ่ง
ครับ
อืม
อ่ะ มันมีเทคนิคบางช่างบางคนนะครับก็บอกว่าเฮ้ยผมไม่ซื้อ TOA walltex ไปแล้ว ผมไม่ใช้ไอ้ลูกกลิ้งนี้ได้ไหม
อืม อืม
ผมใช้เกียงปาดได้ นะครับบางคนใช้ท่อ PVC มารูดก็แล้วแต่ความ art ของแต่ละคนนะฮะ
อืม จะเมื่อยหน่อยฮะ
มันจะมีความ art ที่แตกต่างกัน แต่ผมบอกอย่างนี้ว่าง่ายที่สุดใช้ลูกกลิ้งเขาเถอะ
ใช้ลูกกลิ้งแล้วรูใหญ่รูเล็กดึงลูกกลิ้งดึงมากดึงน้อย
เอ๊ะ แต่ถ้าเกิดว่าใช้เกียงใช้อะไรที่เขาแนะนำได้นะมีท่อ
อืม
PVC มีอะไรมาปาดได้ทำได้หมดตามจินตนาการแต่
อืม อืม
ก็จะยากนิดนึง
อืม
เขาเรียกว่าต้องมี skill ของความเป็นเด็กศิลปะนะครับ
อืม
อันนี้คือ TOA walltex สินค้าตัวที่ขายดีอันดับหนึ่งถามว่าทำไมขายดีอันดับหนึ่งเพราะราคามันถูกที่สุด
อ่า
ราคาซื้อจับต้องได้
อืม
มากที่สุดในจำนวนทั้งหมดนี้
ครับ
อ่ะ
ตัวที่หนึ่ง
ตัวที่ 2
ครับตัวที่สอง
สีโจตันโปรไฟล์
อืมอันนี้อยู่มาก่อนวอเทคนะ
สีโจตันโปรไฟล์เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าสีนูนลายหินอ่อนนะครับผลิตจากบริษัทโจตัน
อืม
ของโจตันเนี่ยตัวนี้
อืม
มาก่อนวอเทคใช่ไหมคุณหนุ่มตั้งแต่สมัยที่เราเปิดร้านใหม่ๆเนี่ยก็
อืมมาก่อนวอเทค
หลาย
แหม22 ปีเองครับ
<laughs> ก็มีขายแล้ว
<laughs> ครับ
นะครับก็มีขายแล้ว ของสีโจตันโปรไฟล์เนี่ยมันจะแตกต่างจากวอเทคคือตัวเนื้อสีเขาเรียกว่าสี
อืม อืม
texture ของเขาอ่ะมันจะมี2เนื้อให้เลือก
อืม
เขาเรียกว่ารายละเอียดกับรายหยาบ
อืม
หมายความว่าคุณจะมีทางเลือกครับว่าคุณชอบลายแบบชัดๆหรือคุณชอบลายแบบละเอียดละเอียด
อืม อืม
นะเขาก็จะมีเขาเรียกว่าสีโปรไฟล์ละเอียดกับสีโปรไฟล์หยาบ
อืม
เพราะฉะนั้นก็ลองดูได้ว่าถ้าเราชอบแบบละเอียดก็ซื้อสีโปรไฟล์ละเอียดถ้าชอบสีโปรไฟล์หยาบก็ซื้อสี
อืม
เขาเรียกว่าชอบลายชัดๆอ่ะก็ซื้อสีโปรไฟล์หยาบ
อืม
ซึ่งลูกกลิ้งอย่างลูกกลิ้ง2ตัวนี้ครับเราเห็นว่ามันไม่เหมือนกัน
อืม อันนี้รูใหญ่
อันนี้รูใหญ่อันนี้รูเล็กไอ้รูเล็กเนี่ยก็จะเหมาะกับสีนูนแบบละเอียด
อ่า อืม
ไอ้รูใหญ่เนี่ยก็จะเหมาะกับสีนูนแบบหยาบ
นูนหยาบก็คือมาเป็นเส้นๆขึ้นคลื่นใหญ่ๆเลย
ครับ
อืม
ซึ่ง สีนูนตัวนี้ ตัวใช้คำว่าโปรไฟล์เนี่ยมันมีราคาที่แพงกว่า
อืม
TOA นิดนึง
อืม
แต่ว่ามันมี choice ในทางเลือกที่มากกว่านะครับคุณสมบัติของเขาก็คือทาลงไปบน
อืม
ผนังใหม่ได้เลยเหมือนกัน
อืม
นะครับทาบนผนังใหม่ได้เลยเหมือนกันข้อที่เขาแตกต่างจาก TOA คืออะไรครับเขาไม่ต้องรองพื้นชั้นกลาง
อืม
ในทั้งระบบของโจตันโปรไฟล์เนี่ยเขาสามารถเอาสีทับหน้ามาทาทับมันได้เลย
อืม
เพราะฉะนั้น คือถึงราคาของโจตันโปรไฟล์เนี่ยสตาร์ทอ่ะ มันอาจจะแพงกว่านิดนึงแต่ระบบเขาน้อยกว่า
อืม
นึกออกไหมฮะคือคุณทาสีโจตันโปรไฟล์ปุ๊บแล้วคุณเอาสีทับหน้าเช่นสีโจตันชิลสำหรับภายนอกหรือสีมาเจสติกสำหรับภายในทับลงไปได้เลย
อืม
มันก็จะทำให้ตรงจุดนี้ ขั้นตอนการทำงานง่ายกว่าพูดง่ายๆ
ง่ายง่ายกว่า
แล้วก็มีทางเลือกในเรื่องของ เขาเรียกว่ามีทางเลือกในเรื่องของรายละเอียดกับรายละเอียดให้เลือกมากขึ้น
อืม อืม
ก็อันนี้แล้วแต่ เขาเรียกว่ารสนิยมของแต่ละท่านเนาะแล้วก็ราคาหรือ
อืม
budget ของแต่ละท่านเหมือนกันอันนี้คือ2ตัวที่อยู่ในตลาดมานานนะครับแล้วก็ขายดี
อืมรา คา
แล้วก็ราคาที่เรียกว่า
ถือว่าไม่แพงมาก
ราคาไม่แพงมากสามารถจับต้องได้บ้านเพื่อนๆที่อยากใช้นะครับหรือพี่ๆช่างที่จะหาซื้อไปใช้กับงานลูกค้าเนี่ย2ตัวนี้เป็นจุดที่ง่ายๆเลยแล้วก็ทำได้ง่าย
อืม อืม ทำได้ไม่ยากใช่
ทำได้ไม่ยากราคา
อืม
อยู่ในเกณฑ์ที่โอเคไม่ได้แพงโดด
อืม
นะครับ แต่ก็จะมีตัวที่ 3 ครับเรียกว่าเป็นอย่างดีเขาเรียกว่าสียืดหยุ่น
อืม อืม
Elastic Shield
อืม
สียืดหยุ่น Elastic Shield เนี่ยมันเป็นของ TOA ครับ ชื่อ TOA Elastic Shield
อืม
ปกติสีอย่าง Walltex นะครับหรือสีอย่างโจตันโปรไฟล์เองเนี่ยมันมีความแข็งเนื้อฟิล์มของเขาอ่ะมันจะแข็งตัวเนื้อ
อืม อืม
texture มันจะแข็ง แต่ตัว Elastic Shield อ่ะเนื้อมันจะยืดหยุ่น
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วอันนี้มันเป็นสเปคญี่ปุ่น
อ่า
นะฮะมันตัวนี้มันคือ JIS Standard สีตัวเนี้ย Elastic Shield เนี่ยมันเป็นสเปคงานอาคารใหญ่อาคารสูง ที่จะได้ทั้ง texture และยืดหยุ่นปกปิดรอยแตกลายงา
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าบ้านใครต้องการความทนแบบสุดๆ ต้องการลุคญี่ปุ่น
อืม อืม
ใช้คำนี้นะครับ Japanese look
นี่
Elastic Shield
ทาออกมานี่นึกว่าทาภูเขาไฟฟูจิ
ไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่
ก็ตัว Elastic Shield เนี่ยต้องใช้รองพื้นของเขานะครับแล้วก็ใช้ตัวเนื้อของเขา
<laughs> ครับ
สี Elastic Shield เนี่ยมันเป็นงานตึกสูงงาน texture premium นะฮะงานญี่ปุ่นน่ะ
อืม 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 อืม
เนาะก็ถ้าใครต้องการก็จะเป็นลักษณะนี้ในราคาที่โดดขึ้นมา
อืม
เพิ่มเรื่องของการกันน้ำซึมเข้าฟิล์มสีเพราะว่ามันจะยืดหยุ่นปกปิดรอยแตกลายงา
อืม
ยืดหยุ่นได้ 500%เพราะฉะนั้นเวลาที่มันยืดตัวยืดหดตัว
500%เลย อืม
น้ำก็จะไม่เข้า
อืม
สีตัวนี้ครับจริงๆในอดีตมันก็มีของนิปปอนตัวหนึ่งชื่อสี
แดนยูนิ
แดนยูนิ
อืม
แดนยูนิโฮมเพนก็เคยเอามาทาที่สาขา
ใช่ ขาสามเนาะ
สุขาภิบาล 3 ก็อยู่ได้เป็น
ไปดูที่เสาร้านได้เลยยังอยู่
10 ปีนะครับ ก็จะเป็น
อืม
texture รุ่นที่ยืดหยุ่นได้
อืม
เนาะก็ถ้าถามว่าเหมาะกับงานบ้านไหม Elastic Shield ดันยูนิอาจจะไม่ได้เหมาะกับงานบ้านมาก
อืม
ด้วยราคาที่มันกระโดดไปไกล
อืม
ก็อาจน่าจะเหมาะกับงานพวกงาน
อาคาร
อาคารนะครับที่ต้องการลุคญี่ปุ่น
อืม
ต้องการ
อืม
ความคงทน ต้องการกันไม่ให้น้ำซึมเข้าโครงสร้าง
อืม
เพราะมันให้ความยืดหยุ่นด้วยให้ texture ด้วย ก็จะเป็น
อืม
specialized case ไป
อืม
นะครับ นี่แหละครับก็
อืม
ประเด็นของสี texture เนี่ยมันก็จะมีประมาณนี้
อืม
ก็เลยจะมาสรุปความแตกต่างให้ฟังนะครับว่าความแตกต่างของสี 3 ตัวนี้ TUA เนี่ยข้อแรกเลยสตาร์ทถูกที่สุด
อืม
นะมีตัวเลือกตัวเลือกเดียว แต่ก็ถูกที่สุดใช้งานง่าย
อืม อืม
นะครับ ข้อเสียก็คืออาจจะต้องระบบการทำงานขั้นเยอะนิดนึง
อืม
ของโจตันนะครับ ราคาแพงกว่า TUA มีให้เลือกคือหยาบกับละเอียด
อืม อืม
นะครับ แต่ระบบขั้นตอนการทำงานชั้นในการทาน้อยกว่านิดนึง
อืม
นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายคือ TUA Elastic Shield จะเป็นรุ่นยืดหยุ่นที่เหมาะกับบ้านหรือโครงการอาคารที่มันใหญ่ๆหน่อย
อืม อืม
นะครับ แล้วต้องการลุคญี่ปุ่นญี่ปุ่นราคาก็จะสูงนิดนึง
อืม อืม
สรุปข้อดีข้อเสียหน่อยสิฮะคุณหนุ่มข้อดีมีอะไรบ้าง
อ่า ข้อดีคืออย่างที่คุณหมีบอกไปแล้วเนาะก็คือมันจะปกปิด
ความไม่เรียบ
ความไม่เรียบของผนังที่อาจจะเกิดจากหลายช่าง หลายหลาย gen <laughs> ของผนังเดิมเนาะเออ
ครับ แล้วก็เป็นความสวยงามที่แตกต่าง
สองคืออาร์ตได้ความสวยงาม
ทำให้ได้ความ art ข้อเสียของสี texture คือก็จะต้องจ่ายเงินเยอะหน่อย
ราคาแพงกว่า
ราคาแพงกว่า
อ่า ครับ
แล้วก็ข้อที่2นะครับก็คือ เรื่องการ ฝุ่นเนี่ยมันก็อาจจะมี
อ๋อจะเก็บฝุ่นมากกว่า
เกิดมากกว่าแต่ก็ถ้าเกิดเราใช้สีกึ่งเงามันก็จะไม่เท่าไหร่หรอกแต่ก็ยังเกิดฝุ่นได้มากกว่า
อืม อืม อืม
รุ่นที่ไม่เป็น texture
อืมจริงๆจะบอกว่า ผมเพิ่งไปอยุธยามานะฮะคาเฟ่ที่อยุธยาเนี่ยใช้สี texture ผมดูแล้วหน้าตาคล้ายๆกับใช้โปรไฟล์หรือว่าของ TOA walltex เนี่ยเป๊ะเลยประมาณ 3-4 คาเฟ่ โอ้คือแบบเป็นเทรนด์มากๆเลยแล้วตอนนี้เดี๋ยวเราจะมีคลิปใหม่ๆของ Home Paint ด้วยนะที่จะออกมาแนะนำเรื่อง DIY ของการใช้สี walltex ด้วย
ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากได้สีนะครับเพื่อนๆนะครับหรือทุกคนที่อยากได้สีไม่ว่าจะเป็น
อืม
TOA walltex นะครับ หรือสี Jotun Profile นะครับหรือ TOA Elastic Shield หรืออยากได้ลูกกลิ้งพวกอย่างเงี้ยฮะลูกกลิ้ง
อืม อืม นี่
texture พวกเนี้ยทำไงฮะคุณหนุ่ม
ก็มาที่ Home Paint ได้ทั้ง 13 สาขาหรือว่าทักมาทางช่องทางดังต่อไปนี้เลยนะครับทางออนไลน์ทาง call center ได้เลยนะครับแล้วก็ของเราเนี่ยราคาขายส่งตั้งแต่ถังแรกพร้อมส่งทั่วประเทศนี่
ครับ ฮะแล้วก็เพิ่มเติมนิดนึงว่าถ้า ลูกค้าที่ดูอยู่นะครับหรือพี่เพื่อนๆที่ดูอยู่แล้วมีงานโครงการขนาดใหญ่ต้องการจะใช้สี
อืม อืม อืม
TOA walltex ต้องการใช้สี
อืม
Jotun Profile
อืม
แล้วไม่รู้จะทำยังไง ดีติดต่อเรามานะฮะเราสามารถ พาพูดคุยกับทางเทคนิคของบริษัทสีเช่นบริษัท
อืม
TOA บริษัทโจตันให้นำเทคนิคเข้าไปสอนช่างหน้างานเพื่อทา
อืม
walltex เพื่อทาโปรไฟล์เพื่อทา
อืม
Elastic Shield ให้ได้สวยงามตรงตามสิ่งที่สเปคที่ทุกคนต้องการได้แน่นอน
อืม นี่ทำ demo ให้ด้วยนี่
นะครับบริการทุกระดับประทับใจ
<laughs> นะครับ
วันนี้
โอเค วันนี้
ผมกับคุณหนุ่มก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามพวกเราใน
ครับ
EP ถัดๆไปนะครับถ้าซื้อสีก็ติดต่อมาตามช่องทางต่อไปนี้เลย
ครับ
พวกเราก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถ้าไม่อยากพลาดโปรโมชั่นดีๆ กับร้านสีอันดับหนึ่งอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ กดเลย